เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของเราไม่มีฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพแล้วก็รักทุกๆท่านผมนะ วันนี้นี่เราอยู่กันในเกม SD Gundam Capsule Fighter Online อีกแล้วนะครับผม ซึ่งน้องๆผมนะว่าวันนี้นี่ก็เอาใจสาย rank BR กันหน่อย เพราะว่าอันนี้มันเป็นตัวละครใหม่ผมนะ นั่นก็คือตัวของ Kampfer High Mobility Type ผมนะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่สวยงามผมนะ แล้วก็มันค่อนข้างจะแตกต่างจากของKampfer ปกตินิดนึงผมนะ ซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยส่วนแขนกับด้านหลังผมนะ มันคล้ายๆกับพวกของกาบิตรีหรือเปล่านะ ผมก็จำไม่ได้นะ แต่ว่ามีตัวหนึ่งที่เป็นตัวออกสีโทนสีชมพูอ่ะแบบมันดีไซน์คล้ายๆนึงนะค่อนข้างสวยผมนะ แล้วก็พอมารวมกับ Kampfer นะมันดูแบบ มันเท่ดีช่วงไหล่มันเท่นะผมว่าช่วงไหล่มันเท่ผมนะ แล้วก็สีที่ทุกคนเห็นในตอนนี้เนี่ยเป็นสีที่ผมทำการ custom ขึ้นมา เพื่อให้ตัวละครมีสีสันที่สวยงามผมนะ จริงๆแล้วเนี่ย original ของตัวนี้เนี่ยโทนสีน้ำเงินของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบเข้มๆนะ มันคล้ายกับ Amazing Kampfer เลยผมนะ อ่ะเรามาดู skill แล้วก็อาวุธของ Kampfer High Mobility Type กันดีกว่านะว่ามันมีอะไรบ้างผมนะ เริ่มจาก skill ที่หนึ่งผมก็จะเป็นbuff ของผมนะที่เรียกว่า มันจะฟื้นฟูเรื่องของ boost ผมนะปริมาตรของเกจ boost ถ้าผมเข้าใจนะ ส่วนอีกอันนึงก็คือเมื่อพีต่ำกว่า 60%เนี่ย จะเพิ่ม พลังโจมตีให้กับพวกข้างบนผม ก็เป็น buff support นะที่เพิ่ม damage ให้กับทีมนั่นเองก็ถือว่าเป็น buff ที่ดีนะ เพราะว่ามันเพิ่มค่อนข้างเรียกว่าเยอะไหมก็ถือว่า damage แรงใช้ได้อะประมาณนั้นผมนะ ส่วนถ้าไม่ตายเนี่ยแค่เป็นเป้าเดี่ยวเข้าฉากผมนะ แล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมีโหมดการเล่นแค่1โหมดเท่านั้นนะผม แล้วก็สำหรับอาวุธผมนะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด3อย่างผมนะ อันแรกก็คือ Beam Saber and Beam Rifle ผม อันนี้เอาไว้ใช้โจมตีระยะประชิดนะครับ ส่วนอาวุธโจมตีระยะกลางเนี่ย อันนี้นะไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็น Beam Rifle เหมือนกันผมนะ ส่วนอันที่3เนี่ยก็คืออาวุธโจมตีระยะกลางผมนะ Beam Rifle แบบ High Output นั่นเอง ก็ถือว่า เรียกว่าเป็นสาย beam แบบจ๋าๆเลยแล้วกัน ส่วน status ของผมนะ พลังโจมตีถือว่าเยอะมากผมนะ แล้วก็ส่วนค่าป้องกันเนี่ยเรียกว่ากลางๆแล้วกัน ส่วน ค่าว่องไวเนี่ยถือว่าสูสีกับพลังโจมตีนะ คือให้มาเยอะผม ก็ถือว่าเป็น mobile suit ที่มีค่าคงตัวที่ค่อนข้างสูงผมนะ แล้วก็โจมตี damage เนี่ยรุนแรงกับผมนะ ถ้าเมื่อตายก็แรงมากผมนะ โอ้โห ถือว่า status พื้นฐานเนี่ยไม่ธรรมดาผมนะ ค่อนข้างไร้กาจเลย โอเคผมนะ เรามาดูmovement แล้วก็การออกอาวุธของ Kampfer High Mobility กันดีกว่านะว่าอาการเนี่ยมันเป็นยังไงผมนะ อันนี้ก็เป็นตัวของโมเดลผมนะ ค่อนข้างจะสวยงามเลยผม เวลามันโดนแสงอาทิตย์เนี่ยมันออกแบบน้ำเงินโทนม่วงเลยนะ สวยงามผม อ่ะ อันนี้ก็เป็นสับเปลี่ยนอาวุธผมนะ เริ่มจาก Beam Saber ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเอา Beam Saber จากตรงไหนมา ส่วนปืนสองข้างเนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงผมนะ ประมาณนี้เลย เรื่องของการเคลื่อนที่เนี่ยจะเป็นการเคลื่อนที่แบบลอยตัวผม เห็นไหม ดูทรงมันเหมือนกับว่าถูกสร้างมาเพื่อใช้ในการต่อสู้แบบอวกาศนะ เรามาดูการ booster กันบ้างผมนะเริ่มจากการ boost ไปด้านหน้าผม สวยงามผมนะ เวลา boost ไปด้านหน้าเนี่ยมันค่อนข้างจะเท่ผมนะ อันนี้เป็นการ boost ซ้ายขวาผม ส่วน boost ไปด้านหลังก็ประมาณนี้ผมนะ เนี่ย คือหลอด boost เนี่ยให้มาเยอะผมนะเขาว่าดูทรงเนี่ยมันเหมือนกับเป็นสาย เข้าประชิดนะ <laughs> รู้สึกอย่างนั้นเลยแต่ว่า ผมก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่ามันดูแบบ ระยะประชิดบวกการโจมตีระยะกลางผมนะประมาณนั้นผม เนี่ย ถามว่าให้มาเยอะไหมมันให้มาเยอะนะ ผมว่ามันให้เยอะกว่าสายโจมตีระยะกลางอีกนะผมนะ โอเค เรามาดูการออกอาวุธกันบ้างนะเริ่มจาก beam saber ผม ฟัน3ทีผม ส่วน damage เนี่ยโอ้ฟัน4ทีผมนะจังหวะที่4เนี่ยมีการใช้ไรเฟิลผม โอ้โห เจ๋งมากผมนะ ไม่ค่อยได้เห็นตัวละครที่ใช้การโจมตีปกติผสมกับไรเฟิลเท่าไหร่ผมนะตัวนี้น่าจะเป็นตัวแรกที่ผมเห็นนะ2 3อย่างเท่เลยผมนะแล้วก็ damage เนี่ยจะไม่เป็นแบบ AOE ผมนะเพราะว่าพื้นไม่แตกผม คือเป็น damage pure ๆเลยเห็นไหม ก็ถือว่า เรื่อง action มันสวยนะ action animation มันสวยต่อไปเป็นท่าที่2ผมนะก็เป็นไรเฟิลนั่นเอง ไรเฟิลปกติผม ยิงไป reload ไปผมนะ อันนี้ก็เป็นแบบ high output ผมนะ ยิงไป reload ไปผมนะแต่ว่ายิงได้2ทีเนี่ยก็เรียกว่าหมดหลอกเลยก็ต้องรอให้มัน reload เต็มผมนะ โอเคเราไปทดสอบกับ GS กันดีกว่า ได้เก็บดูให้ไม่ตายด้วยผมนะ ฟันด้านหลัง2ทีแตกก็ผมนะ <laughs> เพราะว่ามันเป็น bot ไง สุดที่ด้านหน้าผม โอ้โหด้านหน้าก็ตายเหมือนกันผมนะ ไรเฟิลของผมนะ โอ้ยไรเฟิล52ยิงแบบจุกๆอ่ะ ไม่ธรรมดาจริง ดูท่านี้ดีกว่าท่า3ไอ้ skill 53เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะมีเอฟเฟกต์แบบ stun ได้นะ ยิงแล้วศัตรูมันติดชะงักโอ้ผมนะ ถือว่าไม่ธรรมดาเรามาดูท่าไม่ตายกันบ้างผมนะ หาเหยื่อก่อน เหยื่อมาแล้วผมนะ มาบอกให้ ว้า โอ้โห โอ้โหถ้าไม่ตายตัวนี้สุดยอดนะผมนะจัดหนักจัดเต็มจริงๆคือถ้าไม่ตายเนี่ยสวยมากผม โอ้โหอย่างเท่เลย ลูกเล่นเยอะผมนะแต่ทอเอามาใช้จริงเนี่ยอาวุธมีให้ <laughs> มีให้ไม่เท่าถ้าไม่ตายอ่ะ เก็บเพื่อดูอีกรอบนึงผมนะ โอ้ว่ามันสวยจริงๆอ่ะ ยิงสตาร์ทไปก่อน เห็นไหม ยิงไปแล้วชะงักผมนะ ชะงักไป ยิงเก็บไป Amazing อ่ะดูทำไม่ตายรอบหนึ่งโอ้ โหยังสวยผม ท่านี้ก็สวยผม <laughs> มันดูเหมือนว่ายน้ำอากาศ โอ้โหจังหวะสุดท้ายคือโคตรงามเลยจังหวะที่เขาเรียกว่าไงม้วนตัวไปฟันอ่ะนึกว่าเอ็กเซียผมนะอ่ะนี่ก็คือท่าทั้งหมดของ Kampfer High Mobility ผมเรียกว่า มันเจ๋งจริงอ่ะ สุดยอดเลย โอเคผมนะก็จบแล้วนะสำหรับ Kampfer High Mobility Type ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้เป็นยังไง หลายคนก็อาจชื่นชอบผมนะเพราะว่าอันนี้เป็นตัวละคร rank PR ผมนะก็ถ้าเรามาเล่นตอนช่วงเย็นเราจะเห็นว่ามันจะมีห้องประเภทABC ผมนะตัวนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งตัวที่เอาไปใช้เล่นแบบสนุกๆได้ผมจากที่ได้ลองใช้เมื่อกี้เนี่ยคือ เอาจริงๆนะผมชอบเรื่องของท่าไม่ตายครับท่าไม่ตายมันสวยมากผมนะคือลูกเล่นมันเยอะมากผมแล้วก็Movement Animation ของเขาเนี่ยถือว่ามันเจ๋งจริงๆอ่ะมันสวยงามผมนะแล้วก็ตัวละครตัวนี้นี่ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยมันจะเป็นการรวมร่างของแคมเฟอร์กับนะไอตัวการวิตรีเทล่าหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจว่าชื่อนี้หรือเปล่า มันจะมีตัวแดงๆหนึ่งตัวเนี่ยนี่นะด้านหลังกับตรงแขนเนี่ยคือชัดเจน <laughs> ชัดเจนด้วยผมนะ แต่พอเอามารวมกันแล้วรู้สึกว่ามันลงตัว <laughs> สวยแบบลงตัวนะอย่างเท่เลยผมนะมันเหมือน มันเป็นแคมเฟอร์ที่เล่นกล้ามาอย่างเท่เลยผมโอเคก็เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็คงต้องว่ากันอีกทีนะแต่สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรจะฝากละยังไงก็ขอให้ทุกคนสนุกการเล่นเกม SDGO ผมวันนี้ก็ขอตัวแต่เพียงนี้จ้ะบ๊ายบาย <laughs> ก็ถือว่าสวยงามผมนะค่อนข้างชอบเลยผมเรื่องของแคมเฟอร์เนี่ย
ความรักที่เรามีอยู่ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เจอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้ายก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี